ขอให้คุณทุกคนแข็งแรง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมีคำพูดที่ว่าอโรคยาปรมาลาภาการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะประเสริฐยิ่งกว่าการมีเงินมีทองค่ะเพราะไม่ว่าเราจะมีเงินมากมายขนาดไหนก็ไม่สามารถซื้อสุขภาพที่ดีได้นะคะดังนั้นการจะมีสุขภาพที่ดีต้องเริ่มต้นที่ตัวคุณเองค่ะอย่างเช่นแขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นคุณหมอนะคะแต่ว่าเคยป่วยด้วยโรคเรื้อรังมากมายถึง6โรคค่ะแต่ทุกวันนี้สามารถพิชิตได้ทุกโรคด้วยการปฏิวัติตัวเองนะคะมีวิธีการยังไงบ้างติดตามในคนสู้โรควันนี้ค่ะ
มนุษย์เรามีประวัติศาสตร์การดำรงอยู่นับล้านปี เราถือกำเนิดจากธรรมชาติ มีชีวิตร่วมกับธรรมชาติ เสมือนเป็นหนึ่งเดียวกันมายาวนาน ยุคสมัยผ่านไป วิวัฒนาการทางเทคโนโลยีเจริญก้าวหน้า วิถีการดำรงอยู่ของมนุษย์เปลี่ยนไป เราหันหน้าให้กับเทคโนโลยีมากขึ้น โดยทิ้งการดำรงตนแบบธรรมชาติไว้เบื้องหลัง ความเจริญก้าวหน้าทางสังคมและวัตถุ เปลี่ยนแปลงให้มนุษย์หันหลังให้กับธรรมชาติ มนุษย์มีวิวัฒนาการที่ก้าวหน้า มีความเป็นอยู่อันสุขสบาย แต่ไม่สามารถป้องกันตนเองจากโรคภัยไข้เจ็บได้ ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราต้องกลับไปมองอดีตถึงต้นกำเนิดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ นั่นคือวิถีแห่งธรรมชาติ
คุณผู้ชมคะในช่วงสนทนาของคนสู้โรคนะคะได้ต้อนรับวิทยากรที่เป็นคุณหมอมามากมายค่ะแต่ว่าวิทยากรในวันนี้พิเศษนะคะเพราะว่าเป็นคุณหมอที่เคยป่วยด้วยหลายๆโรคที่หลายคนคิดว่าอาจจะรักษาไม่หายนะคะแต่ว่าคุณหมอทำได้โดยเริ่มจากการปฏิวัติตัวเองนะคะแนะนำวิทยากรของเรานะคะเป็นผู้ที่พิชิตโรคร้ายด้วยการปฏิวัติชีวิตของตัวเองนะคะนายแพทย์บุญชัยอิศราพิสิษฐ์ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีผู้ชมด้วยค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเริ่มให้คุณหมอเล่าก่อนนะคะถึงประสบการณ์การต่อสู้กับโรคที่ผ่านมาหลายโรคนะคะกี่โรคคะคุณหมอ
ทั้งหมด6โรคนะฮะ
โอ้โหมีอะไรบ้างคะ
ก็เป็นโรคยอดฮิต
ค่ะ
ของยุคปัจจุบัน โรคแรกเลยก็โรคอ้วนเป็นโรคที่เห็นได้ด้วยตาเปล่าไม่ต้องเข้าแลบ เดินมาก็ประจานตัวเองแล้วนะฮะอ้วนก็ระดับ113กิโลครึ่ง เอว48นิ้วเท่ากับคนท้อง8เดือน ตอนนี้คลอดไปแล้วนะ
เข้าแล้ว
อันที่สองก็คือโรคเบาหวาน
ค่ะ
เป็นในระดับหน้าไขหน้าชาวบ้านคือเป็น294แล้วเพิ่งรู้นะ โรคที่3เนี่ยความดันโลหิตสูง ค่าตัวบน170เกิน140ก็ถือว่าสูงนะฮะค่าตัวล่างเนี่ย110เกิน90ถือว่าสูงนะ แล้วก็โรคไขมันในเลือดผิดปกติพวกคอเลสเตอรอลตัวร้ายเยอะตัวดีต่ำ แล้วก็โรคตับอักเสบเรื้อรังซึ่งมีโอกาสเป็นมะเร็งตับแล้วก็ตับแข็ง พวกนี้เป็นแล้วตายหมดนะ อีกโรคหนึ่งก็คือโรคเม็ดเลือดแดงมากเกิน ชื่อภาษาอังกฤษก็ polycythemia ทำให้มีโอกาสเป็นหัวใจวายได้เพราะว่าเลือดมันข้นเกินนะก็เป็นอยู่6โรค
ค่ะ
นะแพ็กเกจนี้จัดเต็มนะ
ฟังดูแล้วเหนื่อยเลยสำหรับบางคนนะคะเพราะว่าคิดว่าบางโรคเนี่ยไม่หายแน่ๆจากคุณหมอเนี่ยที่เคยรักษาคนอื่นมานะคะเพราะว่าเป็นแพทย์แผนปัจจุบันด้วยพอเกิด6โรคนี้กับตัวเองขึ้นมาเนี่ยตอนนั้นคิดอะไรคะคุณหมอ
ครับ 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 ก็คือคิดว่าการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย เราพึ่งเพื่อรักษา6โรคนี้ไม่ได้การแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยดีมากเป็นคุณประโยชน์ต่อโลกใบนี้อย่างมาก แต่เหมาะสำหรับการต่อสู้กับ โรคระบาดที่มีเชื้อ โรคที่เป็นอุบัติเหตุ โรคอะไรที่ต้องตัดต่อเติมแต่งอย่างนี้โอเค แต่โรคระบาดนะที่เกิดจากสันดานของมนุษย์ แก้ไขไม่ได้เลย เพราะว่า ทั้ง ความรู้ที่ผิด นะเดี๋ยวเราคงคุยต่อว่าผิดขนาดไหนนะความรู้ที่ผิดและ สันดานที่เปลี่ยนไม่ได้ แล้วตัว จิตใต้สำนึกเราเนี่ยที่ก่อให้เกิดสันดานเราเนี่ยรับข้อมูลผิดด้วยนะ
ค่ะ
ต้องแก้หมดครับ
ค่ะ จุดเริ่มต้นหลายคนบอกว่ามีความรู้ในการดูแลตัวเองมากแต่ไม่ได้ทำนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งไหมคะที่ทำให้เป็นโรคเรื้อรังมากมาย
ครับ ครับคือความรู้ปัจจุบันเนี่ยที่แพร่หลายอยู่เนี่ย ผมกล้าฟันธงเลยว่าเกี่ยวกับสุขภาพนะฮะผิดเนี่ยมากกว่า 90% ถูกเนี่ยแค่ 10% ทำไมมันจึงผิดมากขนาดนั้นเพราะว่าการให้ความรู้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเนี่ย
อืม ค่ะ
ซึ่งแพทย์เองเนี่ยนะ บอกได้เลยนะฮะมีจุดอ่อนมากเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ สุขภาพเนี่ยพื้นฐานจากอาหารการกิน หลักสูตรแพทย์เองเนี่ยเรียนไม่กี่ชั่วโมงเลย
อืม
แล้วหมอก็ต้องทำตัวว่ารู้ทุกอย่างถ้าไม่รู้เดี๋ยวชาวบ้านไม่ศรัทธา แล้วเวลาให้คำตอบเนี่ยก็ผิดเยอะ
ค่ะ
นะฮะแต่คนเชื่อเลยเพราะว่าหมอพูด นะซึ่งผมรู้ได้ตัวเอง เพราะว่า เราอยู่ในอาชีพแพทย์เนี่ย30 ปี
ค่ะ
ก็ให้ความรู้ที่ผิดไปเยอะเลย วันนี้มาไถ่บาปนะฮะ
<laughs> แบบนี้คุณหมอย้ำนะคะบอกว่าถ้าเราหาความรู้อย่างถูกต้องเนี่ยทุกคนสามารถเป็นหมอดูแลตัวเองได้หมดเพราะว่าร่างกายเราอัศจรรย์มาก
ตอนนี้แหล่งความรู้ที่ถูกต้องเนี่ยหายาก
ค่ะ ค่ะ
เพราะความรู้ที่แพร่หลายเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย มาจากสื่อนี่มีผู้อยู่เบื้องหลัง
อืม ค่ะ
ก็คือบริษัทการค้าซึ่งให้ความรู้เรื่องสุขภาพในเชิงสนับสนุนการค้าของตัวเองหมดเลย นะเป็นความรู้ที่บิดเบี้ยวแล้วก็ไม่ใช่ข้อเท็จจริงครับ
อืมแบบนี้ถ้าเราจะปฏิวัติตัวเองอย่างถูกต้องเนี่ยคุณหมอว่าเริ่มยังไงดีคะ
ก็ต้องเริ่มจากความรู้ที่ถูกต้องก่อนนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมมีโอกาสได้คุยสั้นๆนะฮะครึ่งชั่วโมงนี้ถือว่าสั้นมาก
อืม
ปกติต้อง2 วันนะฮะ ก็เลยมาเข้าประเด็นเรื่องอาหารเนี่ยเป็นหลักเลยครับ
ค่ะ ค่ะยังไงคะความรู้ที่ผิดๆเรื่องอาหาร
เอาของใกล้ตัวสุดเลย
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวถามท่านผู้ชมด้วยก็ได้ว่าอาหารหลักของมนุษย์เอามนุษย์คนไทยเนี่ยอะไรคืออาหารหลักครับ
โอ้ตอบตรงกัน
เนี่ย ผิดทั้งห้อง
ผิดเหมือนกันคิดในใจเหมือนกัน
แล้วผิดทั่วโลกเลย
ไม่ใช่เหรอคะ
ข้าวเนี่ยเป็นอาหารผมเรียกว่าอาหารอารยธรรม
อืม
เพิ่งเกิดมาเมื่อ 30,000 ปี นะ 30,000 ปีนี่เมื่อเทียบกับอายุเราเนี่ยนาน แต่เทียบกับความเป็นมาของมนุษย์หลายล้านปีเนี่ยมันสั้นมากเลยเพราะฉะนั้นมนุษย์ก่อน 30,000 ปีไม่ได้ทานข้าวเลยนะ ทานอะไรเป็นหลัก
พืชเหรอคะ
ผักผลไม้สดเป็นหลัก
อืม
ถึง 95% ปัจจุบันนี้เรากินผักแล้วผลไม้สุก ก็ไม่ใช่อีกแล้ว แล้วแถมเรากินข้าวเนี่ยมากกว่า 70% เพราะฉะนั้นโครงสร้างอาหารเนี่ยกับโครงสร้างร่างกายมนุษย์ผิดหมดเลย
อืม
แค่นี้ก็ผิดแบบทั่วโลกเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยิ่งสูงอายุ ในที่นี้สาวน้อยเยอะนะฮะ
อืม
ข้าวเนี่ยเกือบไม่เหลือเลยนะต้องอยู่ติดจานนิดเดียวเลย ปัจจุบันนี้เรายังกินข้าวเป็นอาหารหลักอยู่
ค่ะ
ผิดละแค่นี้ก็ผิดละ
อืมรวมทั้งแป้งอื่นๆด้วย
รวมถึงแป้งอื่นและที่ร้ายกาจมากที่สุดคือน้ำตาล
ค่ะ
ซึ่งเรากินมากเกินเป็น 10,000% นะฮะไม่ใช่100 200%
ค่ะ
ครับ
อย่างนี้สงสัยว่าเราต้องกินพืชผักอย่างเดียวเลยไหมคะเรากินเนื้อสัตว์ได้ไหมคะ
เนื้อสัตว์เนี่ยนะฮะกินได้โครงสร้างเนี่ยออกแบบให้เรากินได้ประมาณ 5% แล้วเนื้อสัตว์ที่กินแล้วมีประโยชน์และควรกินเลยก็คือเนื้อสัตว์น้ำ แล้วสัตว์น้ำที่ดีที่สุดก็คือปลาแล้วปลาที่ดีที่สุดคือต้องอยู่ไกลมนุษย์ที่สุดก็คืออยู่ทะเลไกลๆเลย
อ๋อ
ซึ่งน้ำเย็นมันจะให้เนื้อที่ดีโปรตีนที่ดีและไขมันที่ดีครับแต่ถ้าเนื้อสัตว์บก
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งเนื้อสัตว์เลี้ยงลูกในนมเป็นของต้องห้าม พวกหมูพวกเนื้อพวกนี้ของต้องห้ามเลยนะฮะ ซึ่งเรากินอยู่ทุกวัน
อันนี้คร่าวๆเล่าให้ฟังเรื่องของการปฏิวัติการกินอาหารโดยใช้หลักธรรมชาตินี่แหละนะคะโดยคุณหมอนี่ไม่ได้ทานยาเลยตั้งแต่ต้นใช่ไหมคะ
ครับ ไม่ทานยา
ค่ะทำเรื่องของอาหารควบคู่กับการออกกำลังกายมีหลักการยังไงคะสำหรับคุณหมอ
ออก กำลังกายหลักการง่ายมากเลย ทำให้เหงื่อออกให้ได้ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงอย่าหักโหมนะฮะ
อืม
ออกกำลังกายมากไปอายุสั้น พอดีพอดีนะฮะ ทุกอย่างในโลกต้องการความพอดีหมด การออกกำลังกาย ถ้านะใครเช็คแล้วข้อไม่เสื่อม กระดูกไม่พรุน ถ้ายังกระโดดเชือกไหว แนะนำให้กระโดดเชือกนี่มาแปลกนะฮะเพราะว่าคนสูงอายุจะถูกแนะนำให้ห้าม ให้ดีที่สุดคือเดินเร็ว แต่ว่าเดินเร็วเนี่ยใช้สถานที่หรือดีแบบเมื่อกี้อย่างที่เราออกกำลังกายอันนี้ก็ดีได้ทุกส่วน แต่ถ้าที่จำกัดเวลาจำกัดเหมือนผมเนี่ย นะก็คือใช้กระโดดเชือกกระโดดเชือกต้องกระโดดถูกวิธีอย่าเอาส้นลงเด็ดขาดเอาปลายเท้าเหย่งแตะเหย่งแตะนะฮะ
อื ม
ผมกระโดดได้เท่านั้นสัก500 ครั้ง
ค่ะ
นะฮะ สิ่งที่ได้เนี่ยจะป้องกันกระดูกพรุน ทำไมป้องกันกระดูกพรุนได้ มนุษย์อวกาศขึ้นไปบนอวกาศเนี่ยกระดูกพรุนหมดเลยเพราะว่ามันไม่ได้ลงน้ำหนัก แล้วข้อสำคัญคือเวลาเรากระโดดแล้วเหย่งเนี่ย ข้อเข่าข้อเท้าข้อสะโพกมันจะเก่งตัวฝึกให้มันเก่งตัวแล้วรัดข้อไว้ข้อได้ไม่หลวม ถ้าเราเริ่มได้วันนี้เนี่ยเราจะโดดได้เป็นอายุ100 ปี110 ปีกระโดดได้ต่อ คือมันต้องเริ่มทำเหมือนก็เรียกสะสม
แล้วเรื่องอารมณ์ล่ะคะแหมเป็นโรคเยอะขนาดนี้มันก็เครียดนะคะจะ
ครับ
ปรับยังไงดีเรื่องของอารมณ์ค่ะ
อารมณ์เนี่ย พูดง่ายทำยากอันนี้ต้องสะสมบารมีนะ ก็คือต้องจินตนาการ จินตนาการนี่ฟังดูงงทุกคนมีนะฮะอ่านนิยายเศร้าๆร้องไห้ไหม
อืม
ไม่ใช่เรื่องจริงเลยนะ เรื่องแต่งยังร้องไห้เลยคนเนี่ยผูกไปกับเหตุการณ์ที่เรารับรู้นะฮะ อ่านเรื่องเศร้าร้องไห้อ่านเรื่องขำหัวเราะไหมฮะ
ก็ขำด้วยค่ะ
อ่านเรื่องที่ทำให้อารมณ์ดีอารมณ์ดีไหมฮะ
ค่ะ
มนุษย์ต้องสร้างจินตนาการเชิงบวกที่ทำให้อารมณ์ดีเท่านั้นเพราะฉะนั้นคุณต้องรับเลยรับข้อมูลที่ดีฟังแต่เรื่องที่เป็นมงคล ฟังแต่เรื่องที่จิตใจเราสบายฟังไม่พอนะฮะต้องทำด้วย พอทำเนี่ยคุณจะเก็บมันไปสู่จิตใต้สำนึก ถ้าคุณมีต้นทุนที่ดี มันสร้างเรื่องร้ายไม่ได้สร้างเรื่องเลวไม่ได้สร้างอารมณ์ร้ายไม่ได้ไปเกลียดคนไม่เป็น อาฆาตคนไม่เป็นปล่อยวางเป็น คุณจะมีแต่จินตนาการเชิงบวกแล้วถ้าคุณทำเป็นไม่ใช่แค่ระงับโรคนะฮะรักษาโรคได้ด้วย
อืมค่ะคุณหมอใช้วิธีปฏิวัติตัวเองแบบนี้เนี่ยมานานเท่าไหร่แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ 4 เดือน6โรคหายหมด แล้วก็ทำมาได้2
อืม
ปีแล้ว ก่อนหน้านี้ทำไม่ได้เลยล้มเหลวตลอดชีวิต
ค่ะ
คือคนต้องมีจุดเปลี่ยน จุดเปลี่ยนของผมคือเมื่อผมเป็นโรคเบาหวาน ผมต้องหันหลังให้กับการรักษาด้วยแผนปัจจุบันเพราะ ผมเห็นอนาคตของความพิการรออยู่ข้างหน้า ก็คือโรคตาบอดโรคไตวาย กับคนไข้ผมไม่กล้า ที่จะเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงแต่ตัวเราเองเรามีสิทธิ์เลือกที่เราจะเสี่ยง ผมเสี่ยงที่ไม่ใช้การแพทย์แผนปัจจุบันรักษาแต่การแพทย์แผนปัจจุบันทำให้ผมเดินถูกทิศทางเพราะสอนให้ผมคิดเป็นวิเคราะห์เป็นทดลองเป็น
อืม ค่ะ
แล้วก็ประมวลผลเป็นหาความรู้เพิ่มเติมเป็นดูงานวิจัยเป็นแล้วเอาพวกนี้มาต่อจิ๊กซอว์ชีวิตใหม่ซึ่งเป็นชีวิตที่จะไม่ป่วยอีกแล้ว
ค่ะ
นะแล้วก็จะไม่ป่วยตลอดไปป้องกันโรคได้ด้วย
ค่ะในระหว่างที่ทำนี้พบปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
อยู่สองเรื่องนะฮะเรื่องแรกคือที่ใจเราเอง
ค่ะ
เราต้องตั้งมั่น พอตั้งมั่นแล้วเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะ มันจะเกิดกำลังใจเพราะว่าผลสัมฤทธิ์มันเกิดเราวัดได้วิธีการผมไม่ได้ความเชื่อนะฮะวัดได้ด้วยความจริงอีกตัวหนึ่งก็คือสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันไม่ง่ายที่เราจะทำ แค่เราหาผักสดผลไม้สดกินเนี่ยยากแล้ว เมื่อกี้ผมโชคดีนะแวะร้านข้าวแกง เป็นร้านข้าวแกงปักใต้เดี๋ยวนี้เขาแถมผักสดนะ
อืม
คุณมากินก่อนเลยในครึ่งของฟาร์มอิ่มเลย แล้วผมต้องช่วยค่าผักเขานะเพราะว่ากินเกินโควต้าเขาไป
กินเยอะ
ต้องหาให้ได้นะฮะ
ค่ะ
ทุกมื้อนะฮะผักผลไม้สดครึ่งหนึ่งของความอิ่ม ทุกมื้อถ้าคุณกินได้อย่างเงี้ยคุณจะไม่ป่วยอีกเลยเพราะทุกอย่างเป็นยาหมดเลย ไม่ใช่สมุนไพรนะ สมุนไพรนี่คือพืชชนิดเดียวกินเพื่อโรคเดียวแต่ถ้าคุณกินผักผลไม้สดหมุนเวียนเนี่ยทุกโรคมันถูกกระจายหมดเอนไซม์ที่มีอยู่ถูกนำมาใช้เพื่อบำบัดโรคได้หมดเลย
ค่ะ สำหรับคนป่วยหลายๆคนเนี่ยนะคะก็มักจะฝากโรคของตัวเองฝากร่างกายของตัวเองเนี่ยไว้ให้คุณหมอดูแล
ครับ ฮะ
สำหรับคุณหมอเองเนี่ยอยากจะบอกคนป่วยกลุ่มนี้ว่ายังไง
ดึงสุขภาพท่านกลับมาดูแลเอง นะฮะเพราะคุณหมอไม่ได้เรียนมาเพื่อดูแลสุขภาพท่าน คุณหมอเรียนมาเพื่อรักษาโรค สุขภาพท่านกลับมาไว้ที่บ้านนะ แล้วท่านดูแลมันเองด้วยความรู้ที่มี แล้วการหาความรู้เรื่องดูแลสุขภาพนะเดี๋ยวนี้หาไม่ยากเยอะแยะไปหมดเลย เรียนตามตรงนะคุณหมอไม่ได้รู้เรื่องสุขภาพมากกว่าท่านแต่รู้เรื่องโรคมากกว่ารู้เรื่องการใช้ยามากกว่า นะการป้องกันโรคก็คือการให้วัคซีน ซึ่งไม่ใช่เรื่องโรคมันเป็นโรคระบาดมีเชื้อ โรคระบาดไม่มีเชื้อเนี่ยท่านต้องดึงกลับมาดูแลตัวเอง ต้องทำให้ได้ ประเทศไทยมีคนเป็น4โรคใน20 ล้านคน20 ล้านคนเอาสุขภาพไปฝากไว้ที่โรงพยาบาลมันจึงเกิดเรื่องโกลาหลขึ้นที่โรงพยาบาล หมอไม่พอเตียงไม่พอ นะซื้อยาจากต่างประเทศปีละ400,000 ล้านบาทซึ่งกินแล้วไม่หายกินแล้วไตวายตับพัง ท่านดึงสุขภาพนี้กลับมาในครัวเรือนท่านดูแลตัวเองได้เพียงมีความรู้ที่ถูกต้อง
ค่ะ
และมีความมุ่งมั่นประเทศไทยคนป่วย20 ล้านคนจะหายไปครับ
ค่ะ บางคนบอกว่าพฤติกรรมที่ทำมาเนี่ยทำต่อเนื่องมาเป็นหลายๆสิบปีแล้วเนี่ยนะคะจะปฏิวัติชีวิตของตัวเองได้เนี่ยต้องเริ่มจากการปฏิวัติจิตใจยังไง
ครับ ปฏิวัติจิตใจนะฮะก็คือ
ค่ะ
ต้องเห็นความสำคัญ ของการมีสุขภาพดี
ค่ะ
ถ้าไม่เห็นก็ให้เอาความกลัวมาช่วยคือกลัวพิการ แล้วก็ตายไม่ดี ปกติในสังคมเราเสียชีวิตตอนอายุเท่าไหร่ถือว่าอายุยืน
สัก89
80ใช่ไหม
ค่ะ
เอาผมให้90เลย การเสียชีวิตตอนอายุ90เนี่ยคือการตายก่อนวัยอันควร30ปี
อ๋อ จริงๆต้อง120เราอยู่ได้ถึง120
จริงๆ120ทำไมเราเห็นว่า90เนี่ยจึงสมควรตาย เพราะภาพที่เราเห็นสังคมที่เราทำมันเป็นแบบนี้หมด
ค่ะ
เพราะเราใช้ชีวิตผิดร่วมกัน ก็เลยตายแบบนั้นเพราะนั้นมันจึงมีวงจรชีวิตว่าเกิดแก่เจ็บตาย เมื่อไหร่คุณเปลี่ยนนะ ตามแนวทางที่ผมพูดเนี่ย วงจรชีวิตจะเปลี่ยนเป็นเกิดแก่ตายเหลือแค่3อย่างจะไม่เจ็บตาย จะแก่ตาย
ค่ะ
แล้วการแก่ตายด้วยวิธีธรรมชาติเนี่ยนะฮะมันจะแก่ช้ากว่าคนอื่น30ปี เพราะว่าตอนที่เราอายุ90เนี่ยคนอื่นตายไปแล้ว แต่เรายังอยู่อีก30ปีแสดงว่าตอนที่เราอายุ90เนี่ยสุขภาพเราจะเหมือนคนอายุ 60ตอนอายุ90นะสุขภาพจะเหมือนคนอายุ60คือเราแก่ช้ากว่าคนอื่นเนี่ย30ปี
ค่ะ
อันนี้คือทิศทางที่ทำได้เลยนะฮะเพราะการแพทย์เนี่ยทำให้เราไม่ตายแต่ว่าไม่ได้ให้ความรู้ที่เรารักษาสุขภาพตัวเองได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ให้มีชีวิตอยู่ยาวนานได้ถึง120ปีเลยแล้วก็อยู่อย่างแข็งแรงด้วย
จำนวนปีไม่ใช่สาระสำคัญนะที่อยู่ใช่ไหม
ค่ะ
แต่แต่ละปีเนี่ยต้องมีความสุขและสุขภาพดีอันนี้สำคัญกว่า
ค่ะ นี่คือหลักการนะคะที่เราจะอยู่ได้อย่างมีความสุขมีสุขภาพดีไปยาวนานนะคะโดยเริ่มจากการปฏิวัติจิตใจให้จิตเป็นนายและกายเป็นบ่าวและที่สำคัญหาความรู้ในการดูแลสุขภาพตัวเองอย่างถูกต้องด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ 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 ครับ
คุณผู้ชมคะ